แก้วครับต้องชมเลยครับคนดีด3 เมตรหลังให้โอ้โหแม่นมากก็ตีดีมากครับ ณัฐธิมากุบแก้วครับโอ้โห เรียกว่า
ตีแรงดีครับลูกนี้นี่ครับจังหวะที่เซตมาให้ครับพอดีเป๊ะเลยครับแล้วตีทะลุบล็อกมาครับณัฐธิมา มีช่องตรงกลางเนี่ยนิดเดียวแหละครับ ตีมาเอาไม่อยู่
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Somrak Channel มาพบกันอีกครั้งครับ วันนี้พามาพบกับน้องใบเตยณัฐธิมากุบแก้ว บีหลังสุดฮอตบีหลังตบระเบิดในไทยแลนด์ลีก และเป็นหนึ่งใน 28 คนที่มีรายชื่อติดทีมชาติ เพื่อเก็บตัวนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิง ลุยศึก VNL 2025 ซีเกม และรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 น้องใบเตยก็เคยติดทีมชาติในชุด VC League 2023 ที่จัดในเมืองไทยที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งน้องใบเตยก็ทำ top score ในคู่เจอกับฟิลิปปินส์นะครับ มาฟังประวัติคร่าวๆของน้องใบเตยณัฐธิมากุบแก้วพอสังเขปอย่างนี้นะครับ น้องใบเตยเกิดวันที่ 11 กรกฎาคม 2542 อายุ 26 ปี เป็นชาวจังหวัดสกลนคร การศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนอนุบาลสว่างแดนดิน ระดับมัธยม โรงเรียนสว่างแดนดินม.1 ถึงม.6 ระดับอุดมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ปี 1 ถึงปี 3 เอกภาษาอังกฤษ แล้วย้ายมาเรียนที่มหาวิทยาลัยรังสิต การเล่นลีกอาชีพ ทีม Profect VC ปัจจุบันเล่นให้สุพรีมทิพยะชลบุรี E-Tech เล่นในตำแหน่ง B หลัง ผลงานตอนอยู่ระดับมัธยมนะครับ ก็เป็นแชมป์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การไฟฟ้า ติดทีมชาติชุด VC League 2023 แชมป์ไทยแลนด์ลีก 2024 ถึง 2025 ต่อไปก็คงจะเห็นน้องเล่นในทีมชุดใหญ่ในอนาคตที่เป็นกำลังหลักของชาติต่อไป สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมมากดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณโอกาสนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บอลแรกแล้วยกข้ามมาทางฝั่งของสุพีมได้ลุก3 เมตรครับโอ้โหดึงบอลไม่ดีเองสิริมามานกิจ
เป็นจังหวะของณัฐิมากุบแก้วครับต้องชมเลยครับคนดีด3 เมตรหลังให้โอ้โหแม่นมากก็ตีดีมากครับณัฐิมา
ก็ถือว่าเลือกตีตำแหน่งหนึ่งเลือกได้ถูกต้องเลยครับ
ครับ ก็จะเป็นการเสริมทัพที่ถูกจุดก็ได้ครับของนครราชสีมา
ใช่ใช่
KMC BC ดูจังหวะนี้ของณัฐิมากุบแก้วบ้างครับ ศศิภาพรโอ้สุพิมพ์ก็เหนียวครับช่วงต้นเซตให้บริสลา ยังลองไม่ได้ซิริมายกให้กับศศิครับฝ่ายลูกนี้ต้องต่อบอลให้กับออนอุมมาหยอดมายังลองไว้ได้
นั่น
ณัฐิมากุบแก้วครับโอ้โหเรียกว่าต้นเซตโชว์ฟอร์มดีเหลือเกินครับ
ใช่ครับต้องบอกว่าจังหวะนี้ชิงจังหวะได้ดีมากครับน้องใบเตยครับ
สิริมามนกิจเสิร์ฟมากนกพรให้ข้างหลังณัฐิมากุบแก้วครับยังทำคะแนนต่อเนื่องครับสำหรับตัวบีหลังของสุพิม
ร้อนแรงทีเดียวครับสำหรับทางน้องใบเตยณัฐิมากุบแก้ววันนี้ครับเริ่มต้นได้ยอดเยี่ยมครับในเซตแรกนี้ครับ แต่ว่าตีได้ดีเท่านี้ครับ
ดูสิริมาให้กับศศิภาพร ลองไว้ได้กนกพรให้ณัฐิมา เหนียวเหมือนกันครับ ต้องแก้ไขโอ้ย
กนกพรครับยกบอลแรกมา นัทที่มาติดบล็อกแต่เป็น block out ครับเหมือนจะโดนมือออมสินชศิภาพรแล้วออกด้านข้างไปครับ
เรียกว่าทำยังไงก็เป็นคะแนนครับตอนนี้ณัฐิมากุบแก้วครับดูจังหวะนี้โค้งหลังครับโอ้หรือว่าตีเสยบล็อกออกไปทัดบล็อกออกไปเลยนะครับ
ใช่ คือไปเห็นว่าทาง เพื่อนตัวกลางแรกที่เร็วมาก
ดูว่าจะปิดเซตได้ตั้งแต่คะแนนลูกเสิร์ฟของปื้มจิตเลยไหมครับ
ครับ
เสิร์ฟมาเปิดบอลแรกดีซีรีมา
โอ้โห
รี่ไม่ยอมครับโอ้นี่ครับเซฟได้1 set point ครับ
กระชากมันเหลือเกินครับแมรี่
โอ้โหเรียกว่า
ตีแล้ว
เอาลงมาเสิร์ฟครับวิเทนุควิน
อ้าวครับบอลแรกใช้ได้ครับมีโอกาสขึ้น3 เมตรกลางครับชออน เหมือนที่ส่วนครับ ผลักข้ามมาเราดีดมานัดที่มา ทันลินเนี่ยรับได้นะครับเอาครับตอนนี้ วัดเกมรับแล้วครับเกมรุกนี่พอๆครับดูนะครับวัดเกมรับแล้วเอาไม่อยู่เลยครับ เลยทันลินครับแหมลูกนี้หนักจริงๆครับนัทธิมากลุ่มแก้ว
ครับ โอ้โห ตีแรงดีครับลูกนี้นี่ครับจังหวะที่เซตมาให้ครับพอดีเป๊ะเลยครับแล้วตีทะลุบล็อกมาครับณัฐิมา มีช่องตรงกลางเนี่ยนิดเดียวแหละครับ ตีมาเอาไม่อยู่ครับบอลแรงมาก
ถึงกับเซเลยครับเพราะว่าบอลมาแรงนะครับ
ครับ
Are you ready?